อยากให้ใครไหว้เราไหว้เขาก่อน อยากได้ยินคำสุนทรต้องอ่อนหวาน อยากได้รับความยิ่งใหญ่ไมตรีการ ต้องเจือจานช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเอ่ย เจริญธรรมท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ รายการรวมสาระธรรมะดี เสนอเรื่อง 8 นิสัยทำให้คนรัก โบราณกล่าวเป็นคำพังเพยว่า คนรักเท่าผืนหนัง คนสั่งเท่าผืนเสื่อ ในโลกนี้มีคนที่ปรารถนาดีกับเรามากมาย อย่างน้อยคนในครอบครัว เพื่อนร่วมสถาบัน เพื่อนร่วมหน่วยงานและองค์กรในชุมชนของเรา อย่างน้อยเราก็เป็นคนที่คนอื่นรู้จัก มีพ่อมีแม่มีพี่มีน้อง แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เราก็ต้องทำตัวเราปลูกฝังนิสัยที่ดีๆ เพื่อที่จะต่อยอดความรักที่เป็นต้นทุนจากพ่อแม่ จากเพื่อนจากมิตรสหายอยู่แล้ว ให้ความรักอยู่กับผู้อื่นอย่างยาวนานและยั่งยืน มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน 1. ตรงต่อเวลา การตรงต่อเวลาเป็นการสร้างความเชื่อมั่น เป็นการสร้างความเชื่อถือที่สำคัญ ในการนัดหมาย ในการพบปะ ในการประชุมอบรม หรือในการตกลงเจรจากิจการงานน้อยใหญ่ทั้งหลาย จำเป็นเหลือเกินท่านผู้ฟังทั้งหลาย เวลานี่หัดสังเกตนะ เวลาคนเราได้เท่ากัน จะเป็นหญิงเป็นชายหนุ่มสาวเฒ่าแก่ ได้คนละ 24 ชั่วโมง ต่างแต่ว่าใครจะใช้เวลาในแต่ละวัน สัปดาห์ เดือนปี ให้เกิดประโยชน์เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นอยากให้คนอื่นรัก ให้เป็นคนรักษาเวลา ตรงต่อเวลา และใช้เวลาให้คุ้มค่า ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เพราะเวลาถ้าล่วงเลยไปแล้วท่านผู้ชม เอาคืนไม่ได้ มันล่วงไปแล้ว ข้าวของเครื่องใช้ตกลงพื้น เก็บได้ง่ายฉันใด การเวลาล่วงเลยผ่านไป ยากเหลือจะกลับคืนมาเหมือนดังเดิมได้ ประการที่สอง เป็นคนเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เข้าทำนองว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา อย่าเอาแต่ใจตัวเอง คนที่เอาแต่ใจตัวเองจะไม่มีเพื่อน จะเป็นคนใจแคบ และเป็นคนมิตรน้อยเพื่อนน้อย อยู่อะไรกับใครไม่ได้ ต้องเป็นคนใจกว้าง ใจดีใจงาม เห็นอกเห็นใจผู้อื่น เราไม่ชอบคำดูถูก เยาะเย้ยถากถางเบียดเบียน กลั่นแกล้ง คนอื่นก็ไม่ชอบการดูถูกเยาะเย้ยกลั่นแกล้งเหมือนกัน เราชอบคำที่ไพเราะ คำที่ให้เกียรติ มารยาทที่ดีความมีน้ำใจความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การแบ่งปันเหล่านี้ คนอื่นก็อยากได้เราก็อยากได้เช่นเดียวกันเมื่อเราไม่ปรารถนาสิ่งใดอย่าทำสิ่งนั้นกับคนที่เรารักหรือคนที่รักเรา ในขณะเดียวกัน เราชอบอะไรที่ดีสร้างสรรค์นำมาซึ่งความเจริญสงบสุขร่มเย็นก้าวหน้า เราพึงทำ ต่อผู้อื่นเหมือนกับทำต่อตัวเองเห็นใจเขาเห็นใจเรา ถึงจะอยู่ร่วมกันกับคนอื่นได้อย่างมีความสุข คนอื่นเขาก็จะรักเราให้เกียรติเราสงเคราะห์เราช่วยเหลือเราว่าเวลามีงานมงคลงานอวมงคลงานกิจกรรมน้อยใหญ่ถ้าเรารู้จักเห็นใจเขารู้จักช่วยเขาหยิบจับประดับตกแต่ง ช่วยเหลือ การช่วยเหลือก็เกิดขึ้นน้ำใจไมตรีก็มีมาเมื่อเรารู้จักเห็นใจเขาเขาก็เห็นใจเรา ยิ้มใส่เขาเขาก็ยิ้มใส่เราช่วยเหลือเขาเขาก็ช่วยเหลือเราท่านผู้ชมทั้งหลาย ประการที่3กล่าวคำขอโทษเมื่อจำเป็น ในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น หรือในครอบครัวหน่วยงานก็ตาม บางคราวเราอาจจะใจร้อน หงุดหงิด เครียดวิตก หรือ ประเภทหัวเสียแหละครับอารมณ์ไม่ดี อาจจะไปพูดผิดไว้ แสดงกิริยาอาการไม่เคารพให้เกียรติเขา เขาเกิดความไม่พอใจ พูดง่ายๆคือเขาโกรธเรานั่นแหละครับ เมื่อเรา ระลึกได้ หรือทบทวนผ่านไปแล้วฉันผิดจริง ใจร้อนไปบู่วามไป พูดยังไม่ทันคิด รู้ตัวก็กล่าวคำขอโทษ คนที่เราทำผิดกับเขา เช่นต่อบิดามารดา ต่อครูบาอาจารย์ เราก็ทำผิดต่อเพื่อนร่วมงาน ทำผิดต่อรุ่นน้อง หรือผิดพลาดต่อเพื่อน ร่วมงานเพื่อนร่วมสถาบัน หรือต่อใครก็ตามท่านผู้ชมทั้งหลายการกล่าวคำขอโทษเนี่ยเป็นการแสดงความรับผิดชอบ ว่าเราก็ผิดพลาดพลั้งเผลอได้เหมือนกัน มีอยู่คราวหนึ่ง ลูกศิษย์มาทำบุญวันเกิด ถามว่า พระอาจารย์ มีคนที่ไม่พูดผิดมีไหม บอกไม่มี ตราบใดเรายังโทษทียังมีปากพูดกันได้เจรจากันได้บางครั้งมันก็พูดพลาดผิดพลั้งเผลอเป็นธรรมดา เพราะว่าคำว่าสัญญา สัญญาอนิจจา คือความจำได้หมายรู้เนี่ยมันไม่เที่ยง อาจจะคาดเคลื่อน เวลาสถานที่บุคคลเหตุการณ์มันจำไม่ได้หมดหรอกท่านผู้ชมทั้งหลาย ความจำของเรามันมีลิมิตคือมีขีดจำกัดของมัน ยกตัวอย่างเช่น ลองย้อนไปสัก2 วันดีครับ เวลา 9 นาฬิกาของ วันที่ผ่านมานะอย่างวันนี้วันที่ 9 ลองย้อนไปอีกสัก 2 วัน ประมาณวันที่ 7 ลองทวนไปว่าเวลา 9 นาฬิกาเราทำอะไรในวันที่ 7 อยู่ มันจำไม่ได้ เห็นไหม หรือแต่เมื่อวานมันก็ยังจำไม่ได้รายละเอียดไม่ได้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นความผิดพลาดเป็นธรรมดา แต่คนที่ดีมนุษย์ที่เจริญหรือคนที่มีความรับผิดชอบ พร้อมที่จะขอโทษเมื่อเราทำผิด พร้อมที่จะขออภัยเมื่อเราพลั้งเผลอ แต่ให้เลือกใช้ให้เหมาะ กับเวลาโอกาสและสถานที่ อย่ากล่าวคำขอโทษพร่ำเพรื่อ เดี๋ยวคำขอโทษมันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะพูดไปเรื่อยๆ ประการที่ 4 ให้เป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส ให้เป็นคนยิ้ม เจอกันยิ้มก่อนครับอย่าเพิ่งพูด เพราะยิ้มมันเป็นการเปิดมิตรภาพ เปิดใจเราต้อนรับเขา พร้อมที่จะเป็นมิตร พร้อมที่จะเจรจา พร้อมที่จะปรึกษา หาทางออกทางเลือกที่ดี และหาทางส่งเสริม เพราะรอยยิ้มเป็นมิตรภาพ เป็นภาษากายที่สามารถแสดงสื่อต่อกันและกันได้ เห็นปุ๊บยิ้มให้เขา อย่าทันให้ คนที่มาหาเราให้เขายิ้มก่อน เราเนี่ยยิ้มก่อนท่านผู้ชมทั้งหลาย ฝึกเลยครับ เห็นปุ๊บเรายิ้มก่อน เขาเรียกว่าชิงที่จะยิ้มยินดี สวัสดีครับ เชิญในบ้าน เชิญในสำนักงาน เจริญพรเรียนเชิญ นะ ก็ รอยยิ้มมันเป็นมิตรภาพอ่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย เกิดความประทับใจ มันเป็นภาษากายที่ไม่ต้องไปลงทุนอะไร ยิ้มก่อนที่จะพูด พอจะจากกันก็ยิ้มกล่าวคำลาหรือโอกาสหน้าพบกันใหม่ ยินดีที่ได้พบ โอกาสหน้าพบกันใหม่ เราก็พูดด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะการพูดด้วยยิ้มแย้มแจ่มใส สิ่งเหล่านี้ต้องฝึกท่านผู้ชมทั้งหลาย บางคนอาจจะแย้งในใจว่าอุ้ยฉันมันก็น่าตึงอ่ะฉันมันก็น่าเครียด แต่มันฝึกได้ท่านผู้ชมทั้งหลาย นะฮะกายเรานี้ฝึกได้มารยาทบุคลิกภาพฝึกได้ครับ ถ้าเราเชื่อมั่นว่าฝึกได้มันก็ทำได้แต่ถ้าเราเชื่อมั่นว่ามันทำไม่ได้หรอกฉันก็เป็นของฉันอย่างนี้ฉันเกิดมาก็เป็นอย่างนี้ คุณก็คิดแบบเดิมๆไม่ยอมรับปรับเปลี่ยนความคิดใหม่ ก็เพราะความคิดปรับเปลี่ยนนี้แหละครับจึงทำให้เรามีสิ่งใหม่ๆในชีวิตความคิดที่ดีใหม่ๆทัศนคติคำพูดที่ใหม่ๆนะการดำเนินชีวิตที่ปรับตัวในยุค New Normal ก็เป็นเรื่องใหม่ การฟังธรรมผ่านออนไลน์ก็เป็นเรื่องใหม่ซึ่งแต่ก่อนเราต้องไปฟังธรรมที่วัดนะวันพระหรือวันสำคัญหรือวันปกติ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องครับฟังได้ตลอด 24 ชั่วโมง ท่านผู้ชมอยากฟังเรื่อง ธรรมะที่อาตมาพูดไว้ตอนนี้ได้200กว่าเรื่องแล้วครับ ใน ระบบ Facebook ของวัดเจดีย์นะกลับไปฟังย้อนหลังได้เลยนะครับมีมากมาย มีหลายเรื่อง200กว่าเรื่องครับ ไปฟังได้เลย ท่านมี ความทุกข์หรือมีความสุขข้องใจย้อนไปฟังได้เลยครับมีหลายเรื่องหลายรสหลายเหตุการณ์หลายเรื่องในชีวิตคิดว่าเวลาทุกข์ไปฟังธรรมะเพื่อชำระจิตใจ เราจะได้มีรอยยิ้มฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปด้วยกัน 5. มีมารยาทดี การที่เราจะเป็นที่รักของคนอื่นเนี่ย มารยาทเป็นสิ่งที่สังเกตได้ด้วยตาเปล่า เดินสวนทางกันปุ๊บ นั่งปรากฏกายยืน เขาสังเกตได้ท่านผู้ชมทั้งหลาย กายของเราเนี่ย เขาเรียกว่าให้มีมารยาทดีตั้งแต่ศีรษะจดเท้า คำว่าศีรษะจดเท้าก็คือทรงผมเสื้อผ้าหน้าผมทั้งหลายให้พอดีพองาม กับเพศวัยฐานะตำแหน่งยศศักดิ์ที่เรามีเราเป็น ให้มันพอดี อย่าให้เกินดี อะไรถ้าเกินดีน่ะมีปัญหาท่านผู้ชม แต่ถ้าอะไรพอดีเนี่ยพอดีพอดี มีความเหมาะสม มีความงดงามมีความประทับใจ มารยาทดีการไหว้เป็นเรื่องจำเป็นการอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นเรื่องสำคัญ การรู้จักขอทางขออภัย นะ เป็นมารยาทในการพูดการยืนการเดิน เป็นเรื่องจำเป็นศึกษาเรียนรู้จดจำและฝึกปฏิบัติได้ เพราะถ้าเรามีมารยาทดี คนที่พูดด้วย คนที่เกี่ยวข้องกับเรามาหาเราพบปะเราเจรจา งานธุรกิจนะหรือพบปะจำเป็นเกี่ยวข้องด้วยทางใดก็ตามเขาเกิดความประทับใจเมื่อเห็นเพราะเรามีมารยาทดี เขาพูดแล้วเขามีความสุขได้ความรู้ได้สติปัญญาเขาเกิดความประทับใจในวาจาในคำพูดที่พูดด้วย เขามีความสุขเมื่อได้อยู่ใกล้เรา อย่างนี้เรียกว่าเรามีมารยาทดีมีแรงดึงดูดให้เกิดความชอบเกิดความประทับใจ ประการที่6ปรับตัวอยู่ร่วมกับคนอื่นได้การที่จะให้เป็นที่รักของคนรอบข้าง การปรับตัวเป็นเรื่องจำเป็นท่านผู้ชมทั้งหลาย คำว่าปรับตัวไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนแปลงไปทุกเรื่อง คำว่าปรับคือรู้เท่าเอาไว้กันรู้ทันเอาไว้แก้ ถ้ามันแย่แล้วจะแก้ไขทัน ปรับตัวก็เช่นอากาศมันร้อน เราก็ปรับตัวให้ทัน นะไม่เอะอะโวยวายฝนตกฟ้าร้องนู่นนั่นนี่ ตั้งสติให้ได้ เขาทำงานกลางแดดเราก็ทำกับเขาได้ นะ เขาเดินทางไกลไปกิจกรรมนู่นนี่เราก็ทำได้ เขาไปงานชุมชนไปงานมงคลงานอวมงคล ก็ไปร่วมด้วยช่วยเขาได้ก็เรียกปรับตัวเข้ากับผู้อื่น อยู่กับผู้อื่นได้อย่างไม่ ตะขิดตะขวางใจหรือเขาเรียกว่าไม่เป็นคนเรื่องมาก ปรับตัวได้ทานอาหารร่วมกับเพื่อนร่วมงานได้ นะทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนกับเพื่อนบ้านได้ ไม่ถือตัวไม่ถือยศถืออย่าง อย่างนี้เรียกว่าเป็นคนที่ปรับตัวได้ง่าย การปรับตัวก็คือไม่ถือยศ จนเกินไป ไม่ถือตระกูลไม่ถือความรู้ไม่ถือทิฏฐิมานะเกินไป อยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุข อันนี้สำคัญท่านผู้ชมทั้งหลาย ประการที่7อยากให้คนอื่นรักเรา ปรารถนาดีต่อเราเนี่ย ต้องรู้จักแบ่งปันเสียสละ อย่าดีแต่เอา คนดีแต่เอาเนี่ย เขาไม่ชอบหรอกครับเขาจะชัง แต่ในขณะที่เอาเราก็ต้องรู้จักแบ่งปัน เพราะชีวิตเรามันเอาเยอะนะท่านผู้ชมทั้งหลาย เอาอะไรบ้าง หนึ่งเอาชีวิตมาจากพ่อจากแม่ สองเอาอาหารการกินจากพ่อแม่มาดื่มกินเลี้ยงตัวเรา เอาเสื้อผ้านุ่งห่ม กันร้อนกันหนาว ใช่ไหม เอาที่อยู่อาศัยเอาทรัพย์สินมรดกเอาความรู้เยอะแยะเลยท่านผู้ชมทั้งหลาย เราเอามาเยอะแล้วก็แบ่งปันครับ ยิ่งให้ยิ่งได้ แบ่งไปปันไปเสียสละไปเผื่อเขาเผื่อเราวันนี้เรามีก็แบ่งปันไป วันหน้าเขามีเขาก็จะแบ่งปันให้เราเรียกว่าให้เขาเขาให้เรา และก็รู้จักเสียสละช่วยเหลือคนที่ มีน้อยกว่า ช่วยเหลือชุมชน ช่วยเหลือ สถานที่สาธารณะช่วยเหลือสถานที่ราชการ ก็เป็นการเสียสละ การเสียสละตั้งแต่หนึ่งแรงกาย ช่วยเหลือเป็นธุระได้ สองช่วยเหลือทางวาจา การพูดให้ความรู้ให้คำแนะนำหรือ ส่งเสริมสนับสนุน ช่วยเหลือด้วย ทรัพย์สินเงินทองตามโอกาส เห็นไหมครับเพราะการรู้จักแบ่งปันท่านผู้ชมทั้งหลาย ทัทมาโนปิโยโหติ ภาษาบาลีท่านกล่าวไว้เช่นนั้น ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก อยากให้เด็กรัก ชนะเด็ก ด้วยการให้ ชนะผู้ใหญ่ ด้วยการไหว้เคารพ ชนะคนเสมอกันด้วยการขันสู้ ชนะเด็กด้วยการให้ อยากให้เด็กรักเคารพเกรงใจเราให้ครับ แต่การให้เด็กเนี่ย ต้องระวังด้วย โบราณว่าให้เงินอย่าให้เงินใส่มือลูกหลาน แต่ให้ใส่สมองลูกหลานหมายความว่าไง ให้เงินใส่มือเนี่ยก็คือแบมือปุ๊บให้เลย อันนั้นคือให้ทั่วไปแต่ให้มีสติหน่อย ให้ใส่สมองหมายความลูกเอ๋ยหลานเอ๋ย เงินเนี่ยพ่อแม่กว่าจะได้เนาะ ประหยัดกินประหยัดใช้หน่อย เงินทองเป็นของหายาก ช่วยพ่อช่วยแม่หน่อยนะลูกนะอันนี้คือใส่มือแล้วก็ใส่สมองด้วย แล้วก็ให้เขาเตือนใจ แล้วว่างๆช่วงไหนหาโอกาสให้เขาไปดูงานที่พ่อแม่ทำกิจกรรมที่เขาดำเนินชีวิตประจำวันเขาจะเกิดการเรียนรู้เห็นอกเห็นใจ โอ้กลัวเงินพ่อแม่จะได้บางคนต้องทำไร่ไถนา บางคนต้องรับจ้าง บางคนต้องทำงานรัฐวิสาหกิจบริษัทห้างร้านหลายคนทำงานราชการ ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ทุกข์ไม่ลำบากทุกสาขาอาชีพมีความทุกข์และก็มีความสุขอยู่ในตัวของมันเองแต่ถ้าลูกหลานได้เรียนรู้ซึมซับบ้างเขาจะเกิดมโนภาพที่ดี เกิดทัศนคติที่ดีโอเงินที่พ่อแม่ให้ได้เนี่ย ต้องประหยัดกินแล้วนะถ้ามีพี่มีน้องเขาก็จะคุยกันเขาจะเห็นอกเห็นใจพ่อแม่ นี่เรียกว่าเอาเงินใส่สมอง แล้วก็ต้องรู้จักชมลูกหลานบ้าง เขาสำเร็จเขาเรียนได้มีคะแนนมีเกียรติบัตรหรือตื่นเช้าสม่ำเสมอไปโรงเรียนสม่ำเสมอผลการเรียนดีไม่ติดรมส.ไม่ได้เรียก ผู้ปกครอง ไปฝ่ายปกครองของโรงเรียนอย่างเนี้ย ชื่นชมเขาให้รางวัลเขา แต่ก็ต้องให้รู้จักพอประมาณ อย่าให้เกินไปถ้าเกินไปมันจะลำบากมันต้องรู้จักพอประมาณ แบ่งปัน แล้วก็ไปแบ่งปันของกินเครื่องใช้ให้ปู่ตายาทวดแล้วพาลูกหลานไปลูกหลานจะเกิดการเรียนรู้โดยธรรมชาติท่านผู้ชมทั้งหลายเรียกว่าเรียนรู้ตามอัธยาศัยชีวิตประจำวัน พาเขาไปทำบุญเสียสละแบ่งปันพาซื้อสิ่งของไปให้ปู่ตายายายก็เป็นการแบ่งปัน นำสิ่งของไปบริจาคสมทบแก่ผู้ประสบภัยเช่นน้ำท่วมไฟไหม้ เกิดโรคระบาด ก็แบ่งไปปันไปเขาเห็นกิริยาการเกิดการเรียนรู้เพราะคนที่ให้เป็นที่รักเขาก็อยากเป็นที่รักเหมือนกัน ประการที่8อยากเป็นคนที่คนอื่นเขารักก็ให้เป็นคนคิดบวกต่อตนเองและผู้อื่น ให้มองคนอื่นในแง่ดี ฉันดีคุณดี แม้จะมีอะไรไม่ดีบ้าง ก็อย่าไปซ้ำเติมกัน ให้พูดเรื่องที่ดีๆให้มาก เรื่องที่ไม่ดีต่อเขาปมด้อยเป็นทุกข์ปัญหาอุปสรรค โรคภัยสุขภาพ หนี้สินนู่นนั่นนี่ ไอ้ฝ่ายไม่ดีเนี่ย ต้องระวังท่านผู้ชมทั้งหลายบางทีเป็นการไปซ้ำเติมเขา ไปตอกย้ำเขา เขาก็ทุกข์อยู่แล้วปัญหาอยู่แล้ว มันต้องประคองจิตใจของเขาให้มีกำลังใจ นะ หรืออย่าถึงกับต้องไปซ้ำเติมกันให้คิดในเชิงบวก ยังดีเนาะยังสุขภาพดี ตอนนี้ไม่มีงานทำก็ทำงานอยู่บ้านดูแลสุขภาพดูแลคนในครอบครัวเดี๋ยวโอกาสก็สมัครงานใหม่ได้พูดในทางดีครับ คนเราก็จะรู้สึกดีเขาก็จะมีความรัก พูดให้กำลังใจ พูดดีเป็นสีแก่ตัวนี่สำคัญ ว่าให้เป็นคนคิดบวก คือคิดในทางดี นะคิดในทางที่สร้างสรรค์คิดในทางที่ เจริญจิตเจริญใจ พูดเห็นฟังแล้วรู้สึกมีความสุขมีกำลังใจที่จะพัฒนาชีวิตหรือร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุข ขอบคุณทุกน้ำใจและไมตรีที่ให้เกียรติรับชมรับฟังคลิปธรรมะสาระความรู้คู่คุณธรรมจากวัดเจดีย์ เมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อสิ่งที่งดงามเบ่งบานในใจเขาและใจเราทุกท่านทุกคนเจริญพร